รถป้ายแดงมือเดียวเป็นรถปี 2019 ไมล์วิ่งมาเพียงแค่ 24,000 กิโลเท่านั้น สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับเนยที่โชว์รูมตี๋ย์รถสวยกันเช่นเคยค่ะ เนยก็พามาชมรถสวยๆกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยเป็นคันนี้เลยค่ะ Mazda 2 นะคะ Sky Active คันนี้เลย คันนี้เนี่ยจะเป็นตัว standard นะคะคุณลูกค้าก็คือเป็นตัวเริ่มต้นนั่นเองของตัว Mazda 2 นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1,300 ซีซีนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นรถปี 2019 ไมล์วิ่งมาเพียงแค่ 24,000 กิโลเท่านั้นนะคะสำหรับ Mazda 2 คันนี้ บอกเลยว่ารถสวยมากที่สำคัญเป็นรถลำดับเดียวเท่านั้นนะคะ รถป้ายแดงมือเดียวมาเลยค่ะคุณลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูในส่วนด้านหน้าตัวรถของเขาเลยนะคะ คันนี้เนี่ยเป็นตัวสีแดงนะ เป็นสีแบบหลักๆของตัว Mazda เขาเลยสวยมากคันนี้นะคะ ด้านหน้านะคะ กระจังหน้าก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ มีโลโก้ Mazda ขนาดใหญ่เลย แล้วก็มีชุดแต่งเดินเส้นสายแบบตัวสีเงินโครเมียม แล้วก็ที่สำคัญนะคะคันนี้เนี่ยมีไฟไฮโดรเจนขนาดใหญ่ให้นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับ ตัวชุดแต่งด้วยนะคะ รอบคันบอกก่อนว่าตัว standard ของเขาเนี่ยเดิมๆนะคะมาเนี่ย ไม่ได้ติดชุดแต่งมานะคะ ของเราตี๋ย์รถสวยนะคะ ติดชุดแต่งสเกิร์ตให้รอบคันพร้อมกับแม็กสวยๆเลยนะ เดี๋ยวเราไปชมด้านข้างกันนะคะสำหรับตัว Mazda 2 Sky Active คันนี้ค่ะ ตัวนี้เนี่ยแม็กนะคะแต่งมาแล้วค่ะ สวยมากนะ ขอบ 17 เลยนะคะ ตัวนี้สี two-tone นะคะ แล้วก็ในส่วนด้านข้างกระจกข้างก็สีแดง สีเดียวกับตัวรถเป็นไฟเลี้ยวแบบ LED ติดมาให้คิ้วกันสาดติดให้ครบรอบคัน ชุดแต่งเบ้ามือจับก็เป็นสีแดงค่ะ สีเดียวกับตัวรถเลย แล้วก็สเกิร์ตด้านข้างนะคะ ก็มีติดมาให้ครบเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายรถกันบ้างค่ะ ค่ะ ในส่วนด้านท้ายรถนะคะ ของตัว Mazda 2 Sky Active สีแดงคันนี้นะคะ ก็มาพร้อมกับชุดแต่งอย่างที่บอกรอบคันเลยนะคะ มีท่อคู่มาให้ตัวนี้นะคะ แล้วก็ด้านหลังนะมีตัวติดนี่เลยค่ะ เป็นตัวเขาเรียกว่าสปอยเลอร์หลังนะคะ มาพร้อมกับตัวรถ แล้วก็คันนี้นะคะ เติมได้หมดเลยน้ำมันนะคะ 9195 หรือว่า E20 นะคะ ตัวนี้ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมด้านในตัวรถกันนะคะ ว่ารถสวยขนาดไหนจ้ะ ค่ะ ถัดมาในส่วนด้านในตัวรถของตัว Mazda 2 คันนี้กันก่อนเลยนะคะคุณลูกค้า คันนี้เนี่ยบอกเลยว่า กว้างแล้วก็สวยน่าใช้มากถึงจะเป็นตัว standard หรือว่าตัวเริ่มต้นนะคะ แต่ว่าออปชันก็ให้มาไม่แพ้ตัวอื่นๆเลยนะคะ ในส่วนของตัวพวงมาลัยนะคะ ก็มีฟังก์ชันมาให้นะคะ ในฝั่งด้านซ้ายนะคะ ก็เป็นฟังก์ชันเกี่ยวกับพวกเครื่องเสียง ปรับเสียงเพิ่มเสียงได้นะคะ ตรงนี้แล้วก็มีระบบ push start มาให้ด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นแบบ Engine Start นั่นเองนะคะ ในส่วนตรงกลางคอนโซลตัวนี้ก็มีเครื่องเล่นเครื่องเสียงอะไรมาให้ครบเลยนะคะ สามารถปรับได้จากที่ตัวจอเลยนะแล้วก็ส่วนระบบแอร์ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบมือหมุนนะ อาจจะยังไม่ใช่ออโต้นะคะ แล้วก็ด้านล่างค่ะ มีช่องเสียบไฟให้ค่ะ USB AUX ก็เชื่อมต่อได้ปกติเลยค่ะคุณลูกค้า แล้วก็ในส่วนตัวเกียร์คันนี้นะคะ ขับเคลื่อนด้วยระบบเกียร์ออโต้ค่ะ แล้วก็ภายในนะคะ เป็นเบาะผ้าทั้งหมดเลยรอบคันนะคะ ก็เป็นตัวสีดำแล้วก็มีลวดลายนะคะ กราฟิกแบบนี้คือสวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปสรุปราคานะคะสำหรับตัว Mazda 2 คันนี้กันเลยค่ะ ว่าของเราตี๋รถสวยเนี่ยเปิดขายอยู่ที่เท่าไหร่ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับตัว Mazda 2 Sky Active นะคะ ตัวเริ่มต้นของเขาเนี่ยบอกเลยว่ารถสวยแล้วก็ออปชันไม่แพ้รุ่นอื่นๆเลยนะคะ ของเราตี๋รถสวยเนี่ยเปิดขายอยู่เพียงแค่ 398,000 บาทเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้าผ่อนเริ่มต้น 0% ปีแรกเนี่ยอยู่เพียงแค่ 6,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ นอกจากรถสวยแล้วรถก็ยังมีรับประกันนะคะ ตรวจสอบเรียบร้อยค่ะจากทางวันทูคารถของเรานะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำโครงสร้างเดิมแล้วก็ที่สำคัญไม่แท้ไม่เคยจมน้ำมาก่อนด้วยนะคะยังมีในเรื่องของการรับประกันเข้าศูนย์มาสด้าค่ะ สามารถเข้าได้เลยนะคะ 2 ปีหรือ 20,000 กิโลเราไม่จำกัดจำนวนครั้งนะคะ ทั่วประเทศเลยนะคะ ถ้าเกิดคุณลูกค้าที่ชมอยู่สนใจยังไงสามารถคอมเมนต์เบอร์โทรทิ้งไว้หรือว่าโทรหาเนยได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0903103100 นะคะสำหรับวันนี้เนี่ยเนยต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวถ้ามีรถสวยๆเข้ามาใหม่เนี่ยเนยจะพามาชมกันเรื่อยๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ